สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับฮานอยชุดพิเศษนะคะ ประจำวันที่นะคะ 13 นะคะ เดือน 5 นะคะ 63 นะคะ มาดูนะคะว่าผลมันออกอะไรนะคะ เดี๋ยวนาคาพารวยขออนุญาตย้อนผลงานก่อนนะคะ ของวันที่ 12 นะคะ เดือน 5 63 นะคะ ฮานอยชุดพิเศษนะคะ ผลมันออกนะคะ 137 กับ 55 นะคะ ตรงนี้เข้าแนวตัวกัน 7337 นะคะ ใครไล่เลข 3 คุณได้ตัว 3773 ด้วยนะคะสำหรับฮานอยชุดพิเศษนะคะ ประจำที่ 12 เนาะ ต่อไปชุดธรรมดานะคะ ผลมันออก 009 กับ 93 นะคะ ตรงนี้นะคะมันเข้าตัวเด่น 0 นะคะ ตัว 0 ของเราเจาะไปไม่ถึงนะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็นสายรูดไปเนาะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูชุด VIP ค่ะ ผลมันออก 814 กับ 38 นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครเล่นแนวตัวกันได้ด้วยนะคะ 1441 นะคะ ใครไล่เลขตัวกันไอตัวเลขไล่เลข 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ตัว 3883 นะคะ ไล่ตัวเลข 1 จะได้ 1441 นะคะ ตรงนี้แตกบนล่างนะคะ แสดงความยินดีกับคนเล่นชุด VIP ด้วยนะคะ ต่อไปชุด 4D นะคะ ผลมันออกนะคะ 694 กับ 13 นะคะ ตรงนี้นะคะใครเล่นแนวตัวเด่นก็ได้ตัวเด่น 4 ไปนะคะ ส่วนใครเล่นแนวเลขตัวกันได้ 1331 ไปด้วยนะคะสำหรับคนไล่เลข 4 ก็ได้ 49 ไปด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ก็ปังอยู่นะคะสำหรับฮานอยชุด 4D ต่อไปเดี๋ยวมาดูชุดเจาะรวมมิตรค่ะ มันเข้าเด่นนะคะ เข้า 1 เข้า 3 เข้า 4 นะคะ ตัวนี้เนาะ ตรงนี้เข้าตัว 3 ตัวด้วยนะคะ 964 นะคะ 694 ของชุด 4D นะคะ ตรงนี้ใครเล่นอาจจะได้ตรงกับโต๊ดนะคะ ต่อไปไปดูแนวไล่ค่ะ ใครเล่นเลขแนวไล่ 1 นะคะ จะได้ตัว 1331 นะคะ ของฮานอยชุด 4D นะคะ ใครไล่เลข 1441 ก็จะได้ของชุด VIP นะคะ 2 น้อยแล้วเนาะ ต่อไปใครไล่เลข 3 จะได้ตัว 3773 นะคะ ของฮานอยชุดพิเศษนะคะ ใครไล่เลข 3883 ก็ได้ชุด VIP นะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อไปใครไล่เลข 4 ก็ได้ตัว 4994 นะคะ ของชุด 4D ตรงนี้ก็ปังนะคะ ถือว่าแตกทุกฮานอยเลยนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ ดูกันดีๆนะคะ ชอบได้ตังค์นะคะ ช่องตัวเจาะรวมมิตรต่อไปเดี๋ยวไปดูนะคะสถิติวันที่ 13 เลยนะคะว่า พอดีมันล้มนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอทำมันแน่นๆหนึ่งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่าสถิตินะคะวันที่ 13 นะคะว่าผลมันจะออกอะไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูผลวันที่ 13 นะคะว่าแนวทางนะคะสถิติมันจะออกอะไรนะคะชุดพิเศษนะคะนาคาพารวยเจาะได้เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 นะคะเจาะเน้น 80 90 89 นะคะอย่าลืมมองนะคะตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เช่นเดิมนะคะชุดธรรมดานะคะพารวยเจาะได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 นะคะเจาะเน้น 01 02 12 นะคะอย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่ด้วยนะคะต่อไปชุด VIP นะคะพารวยเจาะได้ 5 6 7 นะคะเจาะเน้น 5 6 5 7 6 7 นะคะอย่าลืมตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะต่อไปชุด 4D นะคะพารวยเจาะได้ 5 6 7 นะคะตัวนี้อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงนะคะแล้วก็แนวเลขไล่นะคะต่อไปเจาะรวมมิตร4น้อยนะคะ นาคาพารวยเจาะได้ 8056 นะคะเจาะเน้น 80015667 นะคะอย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะปังๆรวยๆรับทรัพย์กับฮานอยทั้ง 4 ฮานอยเลยนะคะยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปเพื่อนๆได้ดูนะคะยังไงก็ปังๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ